ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ในตัวชี้วัด ในเรื่องของการวิเคราะห์ความสำคัญของโครงสร้างทางสังคม การขัดเกลาทางสังคม และการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เนื้อหาวันนี้ เป็นเรื่องของบรรทัดฐานทางสังคม นะ แต่ก่อนที่ เราจะไปเรียนในส่วนของเนื้อหาของเรานั้นเนาะ เดี๋ยวคุณครูมี เพลงเพลงหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังกำลังอยู่ในกระแสเนาะ ถามว่ามีใคร ไม่เคยได้ยินเพลงนี้ไหม ครูเชื่อว่า ส่วนน้อยนะคะ ส่วนน้อย ที่จะยังไม่เคยได้ยินเพลงนี้ เนาะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้ แล้วให้นักเรียนอลองเชื่อมโยงดูซิว่า เพลงที่คุณครูจะเปิดให้นักเรียนฟังแล้วก็ชมต่อไปนี้เนี่ย มันเป็นมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับ บรรทัดฐานทางสังคมนะเดี๋ยวให้ฟังเป็นบางช่วงบางตอนเนาะ เราจะไม่ไม่ฟังจบทั้งเพลง แต่เชื่อว่าคุณครูเปิดขึ้นมานักเรียนก็อ๋อแล้วล่ะว่า เออเพลงนี้เป็นอะไรอย่างไรนะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย
เธอ หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนฮัก ของเฮา มาแต่โดน เธอ คือจังหน้าด้านหน้าทน แอบแชท แอบคอ ขอเบิ่งอีหยังกัน ตบมือข้างเดียวสิดังดี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบส่ำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน แล้วเธอสิให้ฉัน เฮ็ดจั่งใด แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ ก็ คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทั้งนั้น
อ่ะ ก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงนะคะบทเพลงนี้ซึ่งมีชื่อเพลงว่ารักควรมีสองคน นะคะ เอ่อถามว่าจริงๆแล้วควรมีกี่คน ได้หรือไม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะเดี๋ยวเราจะมา สนทนากันนะคะในในประเด็นนี้เนาะ แล้วเราจะมาดูซิว่าไอ้เพลงนี้เนี่ยรักควรมีสองคนเนี่ยเกี่ยวอะไรกับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้เนาะ ประเด็นในการสนทนาของเรานะคะในวันนี้คือ ชื่อเพลงก็บอกอยู่แล้วว่ารักควรมีสองคนแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนักเรียนคะจริงๆแล้วรักมันมีกี่คนก็ได้นะจะ สี่ห้าคนหกคนก็ได้นะถ้าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีปัญหา คือเอ่อ คนที่หนึ่งหุงข้าวคนที่สองล้างจานคนที่สามไปซื้อกับข้าวคนที่สี่หาเงินคนที่ห้าถ้าบริหารได้นะคะคือในห้าคนนี้คุณจะอยู่บ้านหลังกันก็ได้ บ้านหลังเดียวกันก็ได้ถ้าไม่มีปัญหาอะไร นะคะนี่ในคือในทางปฏิบัติแต่ในทางกฎหมายแล้วเนี่ยนะคะหรือในทางนิตินัยแล้วเนี่ย สามีหนึ่งคนก็มีภรรยาได้แค่หนึ่งคนนะคะสำหรับการจดทะเบียนสมรสนะคะคุณจะไปแต่งงานกับอีกหนึ่งคนไม่ได้ถ้าคุณยังไม่ได้หย่า นะคะ นั้นสังคมไทยเนี่ยมองว่าการที่มีลูก เอ่อการที่มี มากกว่า สองผัวสองเมียหรือสามีหนึ่งคนหรือมีเมียสองคนสามคนสี่คนห้าคนเนี่ยมองว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายหรอกค่ะแต่มัน มันไม่ดีงามอ่ะมันไม่เหมาะสม มันขัดกับจารีตประเพณีของคนไทย ซึ่งคนไทยเอ่อสมัยก่อนเนี่ยคือสามีภรรยาก็คือผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็มีลูก นะก็อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน นะเอ่อแต่ทุกวันนี้นะคะเนื่องด้วยว่าการเจอกันของคนเรามันง่ายขึ้นเนาะแล้วก็สื่ออะไรต่างๆมากมายมันทำให้เอ่อคนเราเนี่ยนะคะเริ่มที่จะ เริ่มที่จะมีความคิดที่มันเปลี่ยนไป นะคะฉะนั้นเราก็มาดูกันนะคะ ผู้หญิงฝ่าย ภรรยาหลวงนะคะ ก็ถามผู้หญิงที่เป็นฝ่าย ภรรยาน้อย ว่าเออถ้ารู้แล้วอะ ว่าเขามีลูกมีเมียหรือมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยคุณยังจะยุ่งกับเขาอีกเหรอ นะคะ ฝ่ายฝั่งผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า ก็เลิกไม่ได้อะคนมันรักหมดใจไปแล้วอะทำยังไงได้ นะเพราะฉะนั้นแล้วคุณครูมองว่าในประเด็นนี้ถ้าถ้าเราไม่รู้ นะคะคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะคะไม่รู้ เพราะผู้ชายเขาบอกว่าเมียตายไปนานแล้วเออนี่ก็ช่างพูดเนาะเมียตายไปนานแล้วนะคะ แล้วฝั่งผู้หญิงก็ก็เชื่อนะคะก็เชื่อแล้วก็รักกันมาจนความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะหลังจากนั้นมาก็ก็พอมารู้ทีหลังว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว ภรรยาหลวงก็ถามว่า พอรู้แล้วจะเลิกไหมล่ะตอบเอ่อฝั่งภรรยาน้อยตอบว่า บ่ <laughs> ก็คนมันรักหมดใจไปแล้ว นะคะยังถึงขั้นถามด้วยนะว่าศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก ไม่เขาไม่ได้แคร์ นะคะกะยาติล่ะ <laughs> ก็แล้วแต่ใครจะเป็นไงก็ได้ฉันก็จะรักของฉันอะไรเงี้ยแต่แต่จริงๆแล้วนะลูกนะคะนักเรียนคะ คือถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีสามีหรือภรรยาอยู่แล้ว ถ้ามันจะไปทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกอะคือเราออกมาเถอะ นะคะเราออกมาดีกว่าอย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้ถูกตาหน้าว่าไปทำให้ครอบครัวเขาแตกหักกัน นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะครูจะพามาดูนะคะในประเด็น ในเรื่องของบรรทัดฐานทางสังคมซึ่งเป็นเนื้อหาที่มันสอดคล้องกับเพลงเพลงนี้ที่ครูเลือกมา จริงแล้วบรรทัดฐานทางสังคมมันก็คือแบบแผนสำหรับการประพฤติปฏิบัติให้มันมีมาตรฐานถูกจัดสร้างขึ้นมาเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม นะ ลักษณะของบรรทัดฐานทางสังคมมันจะมีอยู่สองประเด็นนะคะมันจะมีอยู่สองประเด็นประเด็นแรกนะคะประเด็นแรก ก็คือบรรทัดฐานเป็นวิธีการหรือเครื่องมือในการควบคุมความประพฤติของของบุคคลนะคะให้มีความเหมาะสม นะคะ ประเด็นที่สองคือบรรทัดฐานมีลักษณะเป็นมาตรฐาน ที่บุคคลได้รับการคาดหวังว่าจะกำหนดแนวทางการประพฤติของตัวเองได้ เรามาดูประเภทของบรรทัดฐาน จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองเอ่อสาม สามประเภทนะคะคือหนึ่งวิถีชาวบ้านสองจารีตประเพณีและสามกฎหมาย เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันนะ ประเภทแรกเรามาดูความหมายก่อนวิถีประชานะคะหรือวิถีชาวบ้าน นะคะ ก็คือ เป็นลักษณะของชาวบ้านทำกันจนเคยชิน นะคะเป็นธรรมเนียมคือสิ่งที่ควรทำ เนาะ ส่วนบทลงโทษของการที่ไม่ไม่ปฏิบัติตามวิถีประชาก็คือถูกซุบซิบนินทาหัวเราะเยาะเหยียดหยามตำหนิ นะคะนี่คือบทลงโทษของวิถีประชา ต่อมาจารีตนะคะ มันก็จะเริ่มเข้มขึ้นมากว่าวิถีประชานิดนึง มันจะเกี่ยวเนื่องกับความดีความชั่ว เป็นประเพณีนะคะ เป็นข้อห้ามและต้องทำ เช่น ผู้หญิงห้ามไปผิดลูกผิดเมียนะคะ ของผู้ชายที่เขามีภรรยาอยู่แล้ว นี่คือต้องห้ามข้อห้าม ถ้าใครเกิดละเมิดข้อห้ามหรือทำข้อห้ามนั้นๆ บทลงโทษของจารีตประเพณีก็คือถูกประณามอะค่ะ ขับไล่หรือรุมประชาทัณฑ์นะคะ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งวิถีประชาและจารีตเนี่ยจะมองว่ามันมีลักษณะค่อนข้างไม่เป็นทางการนะคะ ไม่มีรูปแบบที่ตายตัวนะ ต่อมานะคะ ประเภทที่สามของบรรทัดฐานทางสังคมก็คือกฎหมาย กฎหมายเนี่ยก็คือเป็นคำสั่งข้อห้ามเลยนะ ข้อบังคับใช้กับทุกคนนะคะ ถ้าทำก็ถือว่าผิดกฎหมายค่ะ มีลักษณะเป็นทางการนะคะ แล้วก็มีบทลงโทษที่ชัดเจน นี่คือในเรื่องของประเภทของบรรทัดฐานทางสังคม อ่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างวิถีประชา เช่น พวกมารยาท การกิน การเดินนอนนั่งอะไรพวกนี้ถือเป็นมารยาท ถือว่าเป็นวิถีประชานะคะ แฟชั่นหรือความคลั่งไคล้สิ่งต่างๆ หรือแม้กระทั่งการอาบน้ำทุกวันนะถือว่าเป็นวิถีประชาเนาะ ถ้าใครไม่อาบน้ำ ตำรวจจับไหม ไม่นะคะ ไม่จับนะ แต่เป็นอาจจะถูกซุบซิบว่า ทำไมน้ำไม่อาบอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ แค่นี้ ต่อไปจารีต ก็คือพูดถึงเรื่องของความซื่อสัตย์ ความเมตตากรุณานะคะ ความเสียสละ หรือเป็นในเรื่องของความกตัญญูกตเวที เช่น ลูกนะคะ จะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ ถ้าลูกคนไหนที่ปล่อยให้พ่อแม่ได้รับ เขาเรียกว่าไม่เหลียวแลนะคะ ก็จะถูกชาวบ้านนะคะ มอง มองไม่ดี มองว่าเป็นคนเนรคุณ ส่วนตัวอย่างเรื่องของกฎหมายก็อย่างเช่น การค้ายาเสพติด การฆ่าคนตาย การไม่ใส่หมวกกันน็อกอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายและมีบทลงโทษที่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหานะคะ ในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของบรรทัดฐานทางสังคม ก็เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ นั้นแล้วถ้าเราไม่อยากถูกลงโทษตามหลักของวิถีประชาจารีตประเพณีหรือกฎหมาย เราในฐานะที่เราเป็นพลเมืองของสังคมอยู่ในประเทศนี้นะคะ เราควรที่จะปฏิบัตินะคะ ตน